สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เคารพรักทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ได้ปลาแซลมอนครับผม สิมาแล่ปลาแซลมอนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม ได้เบิ่งได้ชมกันครับผม ใช้ก็ใช้คัตเตอร์เด้อครับผม ลืมเอามีดมาครับผม มาแล่มาหั่นปลาแซลมอนครับผม แล่เทื่อแรกครับผม บ่เคยแล่ แล่คือกันครับผม ปลาแซลมอนนี่ แล่ไปเรื่อยๆ แล่ไปเรื่อยๆ ก็แล่อยู่หั่นล่ะครับผม <laughs> แล่ไปเรื่อยๆ จักสิเป็นหรือบ่เป็นคือกันครับผม ก็มาลองเบิ่งครับ แล่ไปแล่มา เอ้า หนังออกเฉยครับผม อ้าว ได้การครับผม เทื่อแรกครับผม ของบ่าวอ๊อฟ บ่าวอ๊อฟก็บ่เคยแล่คือกัน แล่ไปเรื่อยๆ ครับผม แล่ไปเรื่อยๆ แล่รอบนี้หั่น เนื้ออยากติดหนังนำครับผม รอบนี้หั่น แล่ไปเรื่อยๆ ครับผม เอาหนังออกจากเนื้อครับผม เนื้อก็อยากติดหนังไปนำแน่ครับ <laughs> เทื่อแรกครับผม บัดนี้ก็หนังหลุดออกแล้วก็มาหั่นกันครับผม ซอยหั่นไปเรื่อยๆ หั่นตอนใหญ่ตอนน้อยมีเบิดครับผม หั่นเทื่อแรกครับผม ของบ่าวอ๊อฟ บ่าวอ๊อฟก็บ่เคยหั่นปลาแซลมอนปานใดครับ <laughs> หั่นไปเรื่อยๆ ครับ หั่นอยู่นั่นแหละ ตอนน้อยบ่คือเอาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มาครับผม งามบ่งามก็เทื่อแรกครับผม ใช้มีดคัตเตอร์ครับผม นี่หั่นอยู่นั่นแหละครับ จะงามบ่งามใช้มีดคัตเตอร์ครับผม มีดก็ลืมเอามาครับผม <laughs> บ่าวอ๊อฟหั่นเป็นบ่เป็นก็ติชมกันได้เด้อครับผม มาฮอดเวลา ก็มาฮอดขั้นตอนคีบกินแล้วครับผม บัดนี้หั่นคีบได้ จับถ้วยวาซาบิมาครับผม วาซาบิ วาซาบิโชยุ ส่วนมากบ่เห็นมีโชยุครับผม มีแต่วาซาบิเน้นๆ เลยครับผม มาครับผม เข้าปากเลยครับ ยำ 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 <laughs> กินเข้าไปครับ บ่ค่อยขึ้นดังปานใดครับผม อื้อหือ คักครับผม บัดนี้มาต่อด้วยจุเนื้อครับผม จุเนื้อแจ่วขี้เพี้ยขมๆ บีบวาซาบิใส่ครับผม นี่หั่น แจ่วขี้เพี้ยขมๆ บีบวาซาบิใส่ครับผม เอาคีบขึ้นมา คีบขึ้นมา ตอนวาซาบิก็เหี่ยลงจักหน่อยครับผม เหี่ยลงบ่สนแล้วครับผม คำนี้มาครับผม อื้อหือ คำแรกเข้าไป คีบต่อไป คีบวาซาบิที่มันเหี่ยลงนะครับผม ปึ๊บ เข้าไป อื้อหือ คำนี้ ไปเรื่อยๆ ยังบ่ขึ้น ยังบ่ขึ้น เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้วครับ อื้อหือ <laughs> ขึ้นดังแล้วครับผม สุดยอดครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ